ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มพามานำเสนอนะคะ รถกระบะไว้ใช้งานเป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะคะ 2.4 Prerunner นะคะ เป็นตัว Mid นะคะ เป็นรถปี 2020.21 นะคะ ไมล์รถอยู่ที่ 60,000 โล ราคา 589,000 บาท เครดิตดีทำฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ของเรามาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันภายในห้องเครื่องกัน ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง น่าสนใจยังไง ถ้าอยากได้รถใช้งาน มาหายิ้มได้เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะพี่ 080-209-4196 นะคะ โทรมาได้เลยเบอร์นี้ add ไลน์หรือโทรได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้าเลยนะคะคันด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะคะแล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าคมๆแบบนี้เลย เป็นหน้าหมูป่านะพี่นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ อย่าลืมนะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเบอร์มาได้เลย 0802094196 เครดิตดีทำฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะ เบื้องต้นถ้าไม่มีเครดิตนะ ยิ้มก็ช่วยดันให้ของเรามีธนาคารรองรับอยู่ประมาณ 10 สถาบันเลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติลูกค้าเครดิตดีก็เริ่มต้นดอกเบี้ย 2.59 จนถึง 4.79 เลยนะคะพี่ เดี๋ยวยิ้มพาไปชมห้องเครื่องนะคะ แล้วก็รอบๆคันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แม็กนะคะจะเป็นแม็กนะคะอลอยปัดเงาให้เรียบร้อยนะคะ ยางนะคะ ถ้ามันเสื่อมนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เปลี่ยนยางใหม่ให้นะคะ ของเราจะไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์นะ เราจะใช้ของพวกดันลอปให้นะคะ หรือพวกมิชลินให้นะคะ นี่สวยๆ คมๆ ดิสเบรกพี่ๆดูข้างในนะคะ ถ้าไหนมันเสื่อมนะ เราจัดการเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ของเหลวน้ำมันเครื่องของเหลวไม่ต้องเป็นกังวลเราจัดการให้เหมือนกันนะ ภายในนะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ไมล์แท้เดิมโรงงานเลยพี่ 65,004 กิโลนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ฝ้าเพดานการใช้งานเห็นไหม บางคันมันจะสกปรกหลุดลุ่ยพี่เห็นใช่ปะอันนี้มันไม่หลุดลุ่ยเนาะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเดี๋ยวยิ้มเปิด ให้ฟังนะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟังว่าเป็นไงอันนี้ยิ้มเปิดเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวยิ้มจะสตาร์ทให้พี่ๆฟังนะ มือสั่นว่ะ นะคะ จะเป็นประมาณนี้หน้าจอ เฮ้ยทำไมกล้องสั่นนะ
รถมันสั่นนี้
รถมันสั่นหรือกล้องมันสั่น กล้องสั่นปุ๊บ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 เลย ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ <laughs> เรามาเปิดแอร์นะคะ แอร์เย็นดนตรีเพราะนะคะ จังหวะเชิบเชิบไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะเดี๋ยวหนู เร่งเสียง นะคะ เดี๋ยวหนูมาเริ่มตรงนี้ก่อน Audio นะคะ FM นะคะ
จากนี้คงบ่
เสียงแอร์เย็นดนตรีเพราะมากเครื่องเสียงจุ้มจ้ำเลยนะคะพี่ๆเปลี่ยนคลื่นก็ตรงนี้ได้นะคะ
ก็ได้รับผลกระทบจากพายุมากที่สุดในรอบนี้
ตัวนี้สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะจ๊ะ
เป็นเมืองเอกของจังหวัดนะคะมีปริมาณน้ำฝนสูงถึง
ตรงนี้
183 มิลลิเมตรซึ่งเกินกว่าค่าเฉลี่ยรายเดือนที่
มันต้องปิดอ่ะมันต้องปิดอ่ะ ความเร็วนะคะแบบดิจิตอลเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะลูกค้าอยากใช้แบบไหนสามารถทำได้เลย
131 มิลลิเมตรแล้วก็ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาอีก 2ราย ก็คือว่าด้วยเรื่องของ
นะคะ
เจ้าพายุนะคะที่
แอร์เย็นดนตรีเพราะมากพี่
ฝากเตือนกันไว้นะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจ
เอกสารชัดเจนนะคะ ตรวจสอบความเป็นมาของตัวรถได้หมดนะ ตรงปุ่มตรงนี้นะคะเป็น push control สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ทั้งหมดนะคะรับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดเลยนะคะก็จะประมาณนี้กับ Toyota Revo Prerunner 2.4 mid คันนี้นะคะ มาต่อนะคะเดี๋ยวยิ้มให้ดูเอกสารของรถนะว่ามีอะไรกันบ้างนะ พี่ดูเจ้าของเดิมเขาไม่เคยแกะเลยอะเห็นไหม พี่ๆดูเนี่ย เอกสารชัดเจนนะคะประวัติความเป็นมาชัดเจนหมดนะคะภาษีพรบเขาต่อหมดเนาะ พี่ๆดูนี่ นะคะถ้าลูกค้าสนใจมาดูรถตัวจริงสามารถมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะยิ้มประจำการอยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ แล้วก็หนูมีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า500คันเลยนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรถอะไรแจ้งยิ้มได้นะคะถ้าชอบหน้าหมูป่า Prerunner นะคะ 2.4 mid คันนี้โทรมาเลย 589,000 บาทนะคะเดี๋ยวยิ้มเปิดให้ดู ต่อมานะคะตรงนี้จะเป็นโซนห้องเครื่องยนต์หมดเลยนะคะ พี่ดูเดี๋ยวยิ้มให้ดู สปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างยังเดิมโรงงานนะคะจับไปเห็นไหมมันไม่คลื่นมันลื่นมือหมดนะคะ การกดจิกตรงนี้ ฝากระโปรงก็เดิมโรงงานนะคะ แล้วก็น็อตทุกอย่างยังเดิมโรงงานทั้งหมดเดี๋ยวยิ้มพาซูมเข้าข้างในเลยนะคะ อันนี้ค่อยๆเลื่อยไล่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 ให้ลูกค้าดูนะอันนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะว่าให้ชมเลยว่าทุกอย่างมันเดิมโรงงานหมดนะพี่นะ น็อตไม่มีขยับนะคะคานหน้าหม้อน้ำสีเสมอเท่ากันหมดนะจ๊ะ คานหน้าหม้อน้ำสีเสมอเท่ากันหมด ไม่เงาเกินนะคะ ไม่คือทุกอย่างมันสีเดิมอะพี่เดิมโรงงานนะคะ ท่อแอร์ DDI อะไรทุกอย่างนะคะคงเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ถ้าไหนมันเสื่อมสมรรถภาพนะคะเดี๋ยวทางบริษัทเปลี่ยนให้นะคะแผ่นเพจทุกอย่าง เดิมหมด ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะ 0802094196 นะคะถ้าชอบอย่าลืมมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะ ยิ้มมีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า500คันกระบะมีอยู่ประมาณ 30-40 คันเลยนะคะ 0802094196 เครดิตดีทำฟรีดาวให้ดอกเบี้ยพิเศษเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูท้ายกระบะลืม นะคะ ไปเราไปเร็วๆเรามาดูท้ายกระบะกัน นี่ท้ายกระบะคมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทะเบียน 7185 ถ้าชอบมาจัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของเขา มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ นี่ แม็กไลเนอร์นะคะอันนี้ ไม่มีการเอาไปทำเป็นรถคอกก่อนนะพี่ ถ้าทำเป็นรถคอกอ่ะ มันจะมีรูเห็นไหม แต่เนี้ยไม่เคยเป็นรถคอกมาก่อนนะ อันเนี้ยไม่ใช่รถคอกนะ เป็นกระบะแท้เลย ไม่ใช่กระบะคอก นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กับคลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆกำลังมองหารถใช้งานรถกระบะส่งของ ไปออกตลาด หรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลย เข้าสวนเข้าป่า คันนี้ยิ้มแนะนำเลยนะคะ 589,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์โทรมาได้เลย 080 209 4196 ยิ้มมีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน พี่ๆอย่าลืมโทรมานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ